สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาต่อแนะนำการต่อชุดสายไฟกล่องดีเลย์แตรสามช่านะครับก็จะเป็นการต่อใน แตรเดิมหรือว่าแตรหอยโข่งนะครับต่อเหมือนกันนะครับ แตรพวกนี้จะอยู่ในรถทุกรุ่นเลย ก็จะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ลักษณะการต่อจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้มาดูวิธีการต่อง่ายๆครับผมอันนี้คือแตรเดิมก็จะต่ออยู่แบบนี้นะครับ บางคันนะครับทุกคันเลยก็จะมีสายไฟ2เส้นที่ต่อกันมาแบบนี้อันนี้คือเราถอดออกเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจให้เราเลือกเอามาสายไฟชุดเดียวนะครับ อันนี้คือถอดออกมาเลยนะครับ นะครับรถทุกคันนะครับสายไฟนะครับสายไฟลบที่ลงโครงก็จะเป็นสีดำนะครับส่วนสายไฟเส้นนี้จะเป็นไฟบวกที่มาจากการกดแตรนะครับผมก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองสีเขียวอาจจะเป็นสีต่างๆแต่สายสีดำนะครับจะเป็นสายลบสายไฟที่เป็นลบลงกาวเสมอนะครับผมให้เราเลือกเอาสายไฟเส้นเดียวเส้นที่มีไฟบวกนะครับผมให้เลือกมาแบบนี้ เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ก็สายสีแดงนะครับเสียบเข้าไปกับที่ สายไฟบวกของรถเลยนะครับลักษณะนี้ เสียบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ แล้วก็เอาไฟแช็กนะครับ หดท่อไว้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับส่วนสายไฟเส้นนี้นะครับให้เราเอาไปลงโครงนะครับผมลงโครงรถตัวรถนะครับผมเพื่อใช้แทนสายไฟเส้นนี้นะครับ ให้ต่อตรงนี้เลย นี่ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ โอเค ครับสายไฟชุดนี้นะครับที่ยาวๆกว่าชาวบ้านเขานะครับสายไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ให้เอาสีน้ำตาลนะครับผมนี่สีน้ำตาลนี้นะครับมาต่อเข้ากับสายสีแดง ที่ต่อกับไฟบวกของรถเมื่อกี้นะครับ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ สายนี้นะครับ ให้ลากเข้าไปรถนะครับเอาไว้ตรงนั้นก่อนนะครับเรามาข้างหน้าก่อนนะครับ สายไฟเส้นสีแดงที่เป็นสามทางเป็นรูปตัว Y นะครับในลักษณะนี้นะครับผมนะครับให้เอาปลายที่เป็นสายไฟเส้นเดียวนะครับให้มาเสียบเข้ากับสีดำ นะครับที่มันเหลืออยู่นะครับผมแบบนี้ แล้วก็เอากันช็อตไว้แล้วจะได้ลักษณะ สายไฟที่เป็นแบบนี้นะครับ สองปลายสายนี้จะเอาไปต่อเข้ากับแตรนะครับผม แล้วก็แตรนะครับผมให้เราแยกดำแดงให้อยู่ด้วยกันนะครับให้ต่อเข้ากับแตรได้เลยนะครับสลับขั้วได้นะครับไม่ผิดเพราะว่าแตรมันไม่มีขั้วอยู่แล้ว ต่อได้เลยครับขอแค่ดำกับแดงอยู่ด้วยกันนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็อันนี้เข้าตรงนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะนี้ แล้วก็ถ้าอยากจะต่อเข้ากับแตรหอยโข่งนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแตรหอยโข่งนะครับเราก็ถอดออกได้เลยนะครับ สองอันนี้ นี่ก็เก็บไว้ แล้วก็ต่อชุดแตรหอยโข่งนะครับเหมือนกันครับต่อเหมือนกันเลยดำแดงแยกกันให้แยกให้อยู่ด้วยกันนะครับแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือจะเสียบเหมือนผมเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็หาที่ยึดแตรของเราไว้ตามที่เราอยากจะเอาไว้เลยอันนี้คือชุดนี้ เสร็จแล้วนะครับผม ครับสายไฟนะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยสายไฟชุดนี้นะครับให้เราเดินสายเข้าไปในรถได้เลยนะครับผมนี่เก็บไปตามเตาะร่อง แบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปเข้า ตรงรูนะครับรู ตรงนั้นก็ได้รถแต่รุ่นจะไม่เหมือนกันครับแต่จะมี เรียกว่าจุกที่เอาไว้สำหรับ สายไฟเข้าไปอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ สมมติว่าเก็บสายไฟเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เดินสายไฟนะครับในรถนะครับเป็นการเอาไฟไปเลี้ยงกล่องนะครับผม ไฟเลี้ยงกล่องชุดนี้ที่มาจากหน้ารถนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ จะเป็นการต่อเข้ากับฟิวส์นะครับด้านในนะครับให้เราดูที่ คู่มือรถนะครับ ดูที่คู่มือรถหรือ ตรงฝาที่ถอดฟิวส์ออกมานะครับ นี่ คำว่าช่องจุดบุหรี่หรือช่องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับให้เราถอดออกมาเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ผมเจอแล้วนะครับช่องของผมก็จะอยู่ช่องนี้นะครับ นี่ถอดออกมาได้เลย นะครับผมนี่ฟิวส์เราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้เอาตัวนี้นะครับเข้ามาเสียบกับ ที่ผมให้ไปนะครับ ที่ผมให้ไปจะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาฟิวส์ที่เราถอดออกมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สายไฟตรงนี้ก็เอาไปลงกาวนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับแผงฟิวส์เลยนะครับ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ลงกาวข้างๆนี้ ที่มีน็อตเราสามารถลงกาวได้เลย นะมือเรียบร้อย เราก็จะได้สายไฟมาชุดนี้2ปลายสายแบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับเราก็เก็บสายไฟนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ ออกมาเป็น2ปลายสายแบบนี้นะครับผม ก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาต่อเข้ากับกล่องนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายใกล้ๆนะครับผมจริงๆผมทำไว้เป็นบังคับเสียบไปให้แล้วนะครับผม สายตัวนี้นะครับ นี่ สีแดงสีดำชุดนี้เสียบเข้าด้วยกันนะครับ เสียบเข้าไปเลยอันนี้เป็นไฟเลี้ยงกล่องนะครับ นะครับส่วนสีเขียวขาวนะครับให้เรามาต่อเข้ากับ ดำน้ำตาลนะครับ เสียบเข้าไปเลย ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่หน้าตากล่องก็จะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวมาลองกดใช้งานดูครับ โอเคก็สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปิดกล่องได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็สายไฟนะครับทั้งหมดที่ผมต่อเมื่อกี้นะครับผม พี่ๆไม่ต้องไปหาซื้อเองนะครับผมแถมไปให้นะครับทุกเส้นเลย คือเอาง่ายๆว่าซื้อไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยก็แค่เอาไปเสียบตามขั้นตอนที่ผมแนะนำต้นคลิปก็ใช้งานได้เลยครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ